ควรเติมลมธรรมดานะครับ ลมที่ดักน้ำแยกน้ำแยกน้ำมัน ดักน้ำก็อย่าเติมนะครับ ควรจะต่อสายลมตรงนะครับ จากหม้อลมห้ามผ่านตัวดักน้ำตัวดักน้ำมันนะครับ เพราะว่าแทนที่น้ำมันจะรับนะครับเคาะ คือลมธรรมดามีน้ำ 8% ยางก็จะรับนะครับ แต่พอเราดักน้ำดักน้ำมันปุ๊บไอ้อากาศก็แห้งนะครับ ลมแห้งก็มีน้ำประมาณแค่ 2% พอ 2% ปุ๊บก็กระแทกนะครับ วิ่งไปนิ่มนวลนะครับ เช้าเย็นนิ่มนะครับ แต่กระแทกครับ ถึงแม้ยางเรามันซีรีส์จะสูงขนาดไหน ก็กระแทกบวมอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ไอ้ลมแห้งเนี่ยน้ำ 2%เนี่ยมันจะเติมโบอิ้งนะครับโบอิ้ง24 ชั้น 300 ปอนด์ถึงจะแข็งนะครับ รถบรรทุกขนาด 1 ตันเติม 120 110 ก็ยังแบนนะครับ เติม 30% ก็ยังแบนคือต้องเติมไม่ได้ 300 ปอนด์แต่ รถกระบะรถยนต์เติมไม่ได้เพราะว่าโบอิ้งก็ต้องเติม 24 ชั้นนะครับ เติมได้ 300 เติม 300 ปอนด์ถึงจะแข็งนะครับ แต่เราเติม แค่ 60-80 ก็จะระเบิดนะครับ บางรุ่นนะครับยางบางรุ่นเติมได้แค่ 60-40 บางรุ่นก็เติมได้ 110 120 ก็มีนะครับ ก็ต้องเลือกยี่ห้อเลือกรุ่นนะครับ ไม่เหมือนกัน ควรเติมลมที่ไม่ผ่านตัวดักน้ำใดๆเลยนะครับนี่ครับ ต่อตรงจากปั๊มลมนะครับ ไม่มีตัวใดเลย ก็จะมีน้ำ 8% ก็จะช่วยรับนะครับ อันนี้ก็ลงเต็มๆนะครับ น้ำ 2% ก็วิ่งนิ่มครับ ตอนเช้านิ่มครับ แต่ตอนเที่ยงเด้งตึงตังปุกปักปุกปักนะครับยางบวมแม็กคด กันเป็นแถวเลยครับ เพียบเลยนะครับ ตอนนี้งานเพียบเลยนะครับ ทั้งลูกปืนช่วงล่างพังหมดนะครับ